เรื่องสยองสองนาที ตอนแมวดำอาถรรพ์หมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขาที่ชื่อ บ้านผีเสื้อ ขึ้นชื่อเรื่องความสงบและธรรมชาติอันบริสุทธิ์ ทว่าเบื้องหลังความงดงามนั้นซุกซ่อนเรื่องเล่าสยองขวัญเกี่ยวกับเจ้าเหมียวดำ แมวดำตัวใหญ่ที่ปรากฏกายในคืนเดือนมืด และนำพาความตายมาสู่บ้านที่มันย่างกรายเข้าไปปลายฤดูฝน นัทเด็กหนุ่มจากเมืองกรุงผู้รักการผจญภัย ตัดสินใจมาพักโฮมสเตย์ที่บ้านผีเสื้อ เขามาพร้อมกล้องคู่ใจหวังจะเก็บภาพความงามของธรรมชาติ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่รู้คือโฮมสเตย์ที่เขาพักเป็นบ้านร้างที่เพิ่งได้รับการปรับปรุง และเจ้าของคนเก่าเพิ่งเสียชีวิตไปอย่างกระทันหัน คืนแรกที่นัดมาถึง เดือนดับสนิทท้องฟ้าไร้ดาวบรรยากาศเงียบสงัดจนได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องระงม ขณะที่นัดกำลังจัดของสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นเงาดำทะมึนวูบไหวอยู่นอกหน้าต่าง มันคือแมวดำตัวใหญ่ดวงตาสีเขียวเรืองรองจ้องมองมายังเขาอย่างไม่วางตา ขนของมันดำสนิทซาวกับความมืดมิดของราตรี นัทรู้สึกขนลุกซู่แต่เขาก็คิดว่ามันอาจเป็นแมวหลงทางจึงไม่ได้ใส่ใจนักแต่แล้วในคืนต่อๆมาเจ้าแมวดำก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง มันวนเวียนอยู่รอบบ้านทั้งนอกหน้าต่างบนหลังคา และบางครั้งก็พบมันนั่งจ้องมองเขาจากมุมมืดของห้องโถง นัทเริ่มรู้สึกไม่สบายใจเขาเล่าเรื่องนี้ให้ ลุงคำ เจ้าของโฮมสเตย์ฟังลุงคำดูตกใจและสีหน้าซีดเผือดลงทันที ไอ้นัทระวังตัวไว้ให้ดีนะ แมวดำตัวนั้น มันไม่ธรรมดา ลุงคำเอ่ยเสียงสั่น มันคือแมวดำอาถรรพ์ใครที่มันไปเยือนบ้านคนในบ้านมักจะเจอเรื่องร้ายๆ นัทไม่ค่อยเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ แต่เหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นภาพที่เขาถ่ายในตอนกลางวันกลับมีเงาดำปริศนาติดมาด้วย เสียงเหมือนมีคนเดินอยู่บนบ้านทั้งคืน ทั้งที่เขาอยู่คนเดียวข้าวของเคลื่อนย้ายเองได้ และที่น่ากลัวที่สุดคือทุกคืนที่แมวดำปรากฏตัวเขาจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆราวกับลมหายใจเย็นเยือกข้างหูคืนหนึ่งขณะที่นัดกำลังหลับไหลเขาฝันเห็นผู้หญิงผมยาวชุดขาวซีด ใบหน้าเศร้าหมองกำลังยืนร้องไห้อยู่กลางบ้าน หญิงสาวชี้ไปที่แมวดำที่นั่งอยู่ข้างๆเธอแล้วพูดเสียงแผ่วเบาว่า มันคือผู้เฝ้าประตู ผู้เฝ้าดวงวิญญาณ นัทสะดุ้งตื่นด้วยความตกใจเหงื่อไหลซึมไปทั้งตัวเขาตัดสินใจค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับแมวดำอาถรรพ์ของหมู่บ้าน และพบว่ามันเกี่ยวข้องกับตำนานพื้นบ้านที่เล่าต่อกันมาว่า เจ้าแมวดำนี้คือวิญญาณของแม่มดดวงจันทร์ หญิงสาวผู้ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดและถูกชาวบ้านประหารชีวิตเมื่อหลายร้อยปีก่อน วิญญาณของเธอไม่ได้ไปสู่สุคติ แต่สิงสถิตอยู่ในร่างของแมวดำเพื่อรอคอยดวงวิญญาณของคนชั่วที่เคยทำร้ายเธอด้วยความอยากรู้และหวาดกลัว นัทตัดสินใจออกสำรวจบ้านอย่างละเอียด เขาพบห้องลับใต้บันไดที่ซ่อนไว้อย่างแนบเนียน ภายในห้องมีแท่นบูชาเล็กๆ และรูปปั้นแมวดำแกะสลักจากไม้เก่าๆพร้อมกับบันทึกเล่มหนึ่งบันทึกนั้นเป็นของเจ้าของบ้านคนเก่าที่เสียชีวิตไป เขาเขียนถึงเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นหลังจากที่เขาเริ่มรู้สึกว่ามีแมวดำวนเวียนอยู่รอบบ้าน เขาเริ่มป่วยหนักขึ้นเรื่อยๆ และมักจะเห็นภาพหลอนของหญิงสาวชุดขาว บันทึกสุดท้ายเขียนด้วยลายมือสั่นเทาว่า ข้ากำลังจะไป มันกำลังจะมา นัทตระหนักได้ทันทีว่าเจ้าแมวดำไม่ได้ต้องการทำร้ายเขาโดยตรง แต่มันคือผู้ส่งสารเป็นผู้เฝ้าดวงวิญญาณของหญิงสาวที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดที่มาปรากฏกายเพื่อชำระแค้นกับผู้ที่เคยทำร้ายเธอ และเจ้าของบ้านคนเก่าก็อาจจะเป็นทายาทของผู้ที่เกี่ยวข้องกับการตายของแม่มดดวงจันทร์ ทันใดนั้นเองเสียงข่วนผนังดังขึ้นมาจากมุมห้อง แมวดำตัวนั้นปรากฏกายขึ้นมันจ้องมองมาที่นัดดวงตาสีเขียวเรืองรองยิ่งกว่าเคย มันไม่ได้ส่งเสียงขู่แต่กลับมีเสียงกระซิบแผ่วๆดังขึ้นในหัวของนัดถึงเวลาแล้ว เจ้าคือผู้ที่ถูกเลือก นัทรู้สึกเหมือนร่างกายถูกควบคุม เขาก้าวเท้าไปหาแมวดำอย่างช้าๆ แต่แล้วเขาก็รวบรวมสติได้เสียงของลุงคำที่เตือนเขาว่า มันคือผู้เฝ้าประตู ผู้เฝ้าดวงวิญญาณ ดังก้องอยู่ในหัวเขาไม่ใช่ทายาทของใครในอดีตและไม่ได้ทำเรื่องเลวร้ายใดๆแล้วทำไมถึงเป็นเขา นัดมองไปที่บันทึกเก่าๆอีกครั้ง และเห็นหน้าหนึ่งที่ถูกพับซ่อนไว้ มีข้อความเขียนด้วยหมึกจางๆว่า หากวิญญาณยังคงรังควานต้องทำลายต้นตอ ใกล้ๆกันมีแผนที่วาดด้วยมือเป็นตำแหน่งของต้นไม้ใหญ่กลางป่าลึกนัดรวบรวมความกล้า เขาคว้าไฟฉายและออกเดินทางไปยังป่าทึบตามแผนที่ที่พบ แมวดำตัวนั้นยังคงติดตามเขาไปไม่ห่าง ราวกับจะนำทางในที่สุดนัดก็มาถึงต้นไม้ใหญ่ที่ระบุไว้ในแผนที่ มันเป็นต้นไม้เก่าแก่ขนาดมหึมา แผ่กิ่งก้านสาขาจนดูน่าเกรงขาม ที่โคนต้นไม้มีศาลไม้เล็กๆตั้งอยู่และข้างๆศาลนั้นเขาเห็นโครงกระดูกของมนุษย์อยู่กองหนึ่ง แมวดำกระโดดขึ้นไปนั่งบนกิ่งไม้สูง จ้องมองมาที่นัดด้วยดวงตาที่ยังคงเรืองรองนัดรู้ทันทีว่านี่คือร่างของแม่มดดวงจันทร์ และต้นไม้นี้คือแหล่งพลังงานที่กักเก็บวิญญาณของเธอไว้ เขาหยิบจอบที่ติดตัวมาด้วยและเริ่มขุดรอบๆโคนต้นไม้แรงกายที่อ่อนล้าไม่ได้ทำให้เขาหยุด เมื่อขุดไปได้สักพักจอบก็กระทบกับบางสิ่งมันคือหินแกะสลักรูปแมวดำขนาดเล็ก มีอักขระโบราณสลักอยู่รอบๆทันทีที่นัดหยิบหินขึ้นมาบรรยากาศรอบข้างก็เปลี่ยนไปลมพัดแรงเสียงหวิวหวีดดังอื้ออึงโครงกระดูกที่อยู่ข้างต้นไม้สั่นไหวราวกับมีชีวิต แมวดำตัวนั้นร้องโหยหวนเสียงดังลั่นป่า จากนั้นก็มีแสงสีเขียวพวยพุ่งออกมาจากร่างของมัน แสงนั้นรวมตัวกันเป็นรูปร่างของหญิงสาวชุดขาว ใบหน้าเศร้าหมอง แต่คราวนี้ปรากฏรอยยิ้มจางๆบนริมฝีปากเธอพยักหน้าให้นัดเล็กน้อยก่อนที่แสงสว่างจะพุ่งตรงไปยังหินแกะสลักในมือนัดทันใดนั้นเอง หินแกะสลักก็เรืองแสงเจิดจ้าและแตกสลายกลายเป็นผงธุลีพร้อมกับแสงสีเขียวของหญิงสาวที่สลายหายไปในอากาศ บรรยากาศรอบข้างกลับมาเงียบสงบอีกครั้ง ลมสงบลงแมวดำที่เคยส่องประกายด้วยดวงตาสีเขียวบัดนี้กลับเป็นแมวดำธรรมดา ดวงตาของมันกลับมาเป็นสีเหลืองอ่อนๆและมันเดินเข้ามาคลอเคลียนัดอย่างอ่อนโยนนัดเข้าใจแล้ว การทำลายหินแกะสลักซึ่งเป็นเสมือนกุญแจสำคัญที่กักขังวิญญาณของแม่มดดวงจันทร์ไว้ทำให้เธอเป็นอิสระจากพันธนาการแห่งความแค้น แมวดำตัวนี้ไม่ใช่ปีศาจแต่มันคือผู้เฝ้ารอคอยให้วิญญาณของเจ้านายของมันเป็นอิสระรุ่งเช้า นัดเดินทางกลับมาที่โฮมสเตย์พร้อมกับเจ้าเหมียวดำที่เดินตามต้อยๆเรื่องราวแปลกๆทั้งหมดจบลงแล้ว เขาไม่ได้บอกใครเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นในป่าลึก เขารู้เพียงว่าเขาได้ช่วยปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกกักขังมานานนัดพักอยู่ที่บ้านผีเสื้ออีกสองสามวันก่อนจะเดินทางกลับ โดยมีเจ้าเหมียวดำนอนขดตัวอยู่บนเตียงข้างๆเขามันไม่ใช่แมวอาถรรพ์อีกต่อไป แต่เป็นเพียงแมวธรรมดาที่เคยเป็นผู้เฝ้าประตูแห่งดวงวิญญาณ ที่บัดนี้ได้พบกับความสงบสุขที่แท้จริง